แอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ ไปส่องจอมปลวกปู่พญานาคนะคะ พี่น้องคะ งวดมื้อวันที่ 2 มกราคมนะคะ 69 ต้นปี แอดเคยพาพี่น้องไปส่องแล้วเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ งวดนั้นแอดส่อง พอส่องมาแล้วแอดฝันได้ 60 งวดนั้นมันออก 06 นะคะ พี่น้องคะ กะเข้านะคะ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยได้ 60 เนาะ พี่น้องคะ เขามาเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เพิ่นประกาศผลเพิ่นได้ 06 นะคะ พี่น้องคะ วันที่ 2 มกราคมนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้แอดพาพี่น้องมาส่องเบิ่งนะคะ เลขจอมปลวกพญานาค พี่น้อง เบิ่งแล้วรวยสิได้ตัวใด พี่น้องสิเห็นเป็นตัวใด พี่น้องมาซอยกันเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กัน
พี่น้องคะ มื้อนี้แอดพาพี่น้องมาส่องเบิ่งปู่จอมปลวกเด้อพี่น้องเด้อ ที่แอดเคยพาพี่น้องมาส่องตอนนั้นนะคะ พี่น้องคะ อุ้ย มาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดตารางแปนหมดแล้วค่ะ พี่น้องคะ เอา พี่น้องพากันส่องซอยกันนะคะ พี่น้องคะ ปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกมาอีกแล้วค่ะ มาขอโชคปู่อีกแล้ว พาเอฟซีมาขอโชคอีกแล้ว งวดวันนั้นปู่ก็ให้ข้าน้อยตรงตรง ลูกก็ปึกคักปึกแน่ พี่น้องเห็นตัวใดส่องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซอยกันนะคะ พี่น้องคะ เอา พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งแล้วรวย คือเห็นตั้ง คือจั่ง 35 นี่เด้พี่น้อง นี่แหม เสร็จละ ตรงนี้ล่ะ นี่ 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 พี่น้อง 35 บ่นี่ ตัวดำๆ นี่ เนี่ย คือพี่น้องเห็นตัวใด เห็นตัวใดก็บอกกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าอักอย่ามังเอาผู้เดียวเลย ฮ่า พี่น้อง มาดูว่าเห็น 35 หรือว่า 65 6 6 คือ 6 ไทยนี่ดิ เนาะ เพียงพากันเห็นตัวใดบอกกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หลังงวดแรกพี่น้อง จำได้บ่ แอดพาพี่น้องมาส่องจังซี่ล่ะ แอดบ่ได้จุดบ่ได้หยัง แอดก็มาเว้าจังซี่ล่ะพี่น้อง กลับไปตอนยามมื้อคืน ปู่เพิ่นนำไปบอกเม็ดเดียว 60 งวดนั้น 60 อยู่ล่าง งวดนั้น 06 แอดได้ แอดฝันได้ 60 ปู่เพิ่นไปบอก 60 เขียนใส่ขี้ดิน 60 ตัวเดียวเลยค่ะ งวดนั้น นี่ล่ะ แอดก็มาเว้าจังซี่ล่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้อง ส่องซอยกันเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกก็ทุกข์ก็ยากแฮงหลาย พาพี่น้องเอฟซีมาส่องเบิ่งขอโชคขอลาภนำปู่ ให้ปู่โผดผายแหน่เด้อปู่ค่ะ ตอนแอดมานี่ แอดลุกบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องคะ ลุกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นมีของอยู่นี่เนาะหลาย แล้วแอด มันเป็นฮกๆ นะ แอดก็เลยบ่กล้าย่างเข้ามาซั่นนี่พี่น้องคะ โอ้ วันนี้แอดก็เลยเข้ามา วันนี้มากับแม่สองคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง เห็นตัวใดก็บอกกันแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วเห็นคือ 35 นี่ 35 แล้วก็คือจั่ง 65 นี่ 65 เลข 6 เป็นเลขไทย เลข 5 เป็นเลขอาราบิก แต่ว่าที่แน่ๆ นี่ มื้อแลงนี่ให้ปู่ไปบอกลูกบอกหลานเข้าฝันบอกคือจั่งงวดแรกหั้นเด้อค่ะปู่เด้อ อันบ่ต้องบอกเป็นปริศนา ปู่มาบอกเป็นตัวเลขโลดค่ะ มาเขียนให้โลด คือจั่งอันข้าน้อยเคยมาหาปู่นั่นไหมคะปู่ค่ะ ไปเขียนให้โลดปู่ ถ้าไปบอกเป็นปริศนา โอ้ย จ้างข้าน้อยก็แปลบ่ออก ปึกหลายหนาหลายค่ะปู่ค่ะ ให้ปู่ไปเขียนให้เป็นตัวคือจั่งงวด 06 หั่นล่ะปู่ เนาะพี่น้อง เห็นตัวใดก็บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ด้วยความคิดฮอดปู่นั่นล่ะ อยากมาขอโชคขอลาภ ไปฝากไปต้อนพี่น้อง ครอบลูกครอบเต้าก็ทุกข์ก็ยาก บ่มีอัดบ่มีเบี้ยนี่ล่ะปู่เอ้ย ก็เลยได้มาขอโชคขอลาภนำปู่ เอาพี่น้องพากันส่องนี่เด้อพี่น้องเด้อ ได้เป็นตัวใด เห็นเป็นตัวใดก็บอกเบิ่งแล้วรวยแหน่ มื้อแลงถ้าฟังเบิ่งว่าปู่ลาวสิไปบอกเบิ่งแล้วรวยตัวใด เบิ่งแล้วรวยก็สิมาเว้าสู่ฟังคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย งวดแรกที่มาหาปู่ ปู่ก็จะแม่นให้คักให้แน่ ให้ 60 ไปเขียนให้ ไปเขียนลงใส่ขี้ดินนั่น 60 นี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่มันออก 06 นั่นพี่น้องจำได้บ่คะ งวดเดือนธันวาบ่ เดือนธันวานี่ล่ะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าวันที่ 1 หรือวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ เนี่ย ไว้วางไว้ๆ เนี่ยพี่น้อง เอฟซีผู้ใดได้เบิ่งก็คือสิจำได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ที่แอดมาจุดธูป บ่ได้จุดธูป มางวดแรกนี่มาส่องแบบนี้ล่ะ บ่ได้จุดธูป ปู่ลาวก็ไปเขียนให้เลย ปู่ลาวไปเขียนให้ 60 งวดนี้ก็สิให้ปู่ไปบอกให้ถึงเฮือนถึงซานพุ้นล่ะปู่เอ้ย ส่องได้ก็ส่อง ซ้ำส่องนี่ล่ะปู่ แต่ว่าอยากได้ตัวที่มันแน่นอน ตัวที่มันชัวร์ๆ ให้ปู่ไปเข้าฝันเขียนให้โลดเด้อปู่เอ้ย ว่ามันตัวใดก็เขียนให้โลดปู่ อันนี้ก็ ตาดีจั่งค่อยสิเห็นเด้ปู่ ตาบ่ดีก็บ่เห็นนี่ เห็นอยู่ก็บ่รู้ว่ามันแม่นบ่ ซั่นเด้ปู่ ให้ปู่ไปบอก เขียนให้เป็นตัวเด้อ เห็นพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อค่ะเด้อ เห็นเป็นตัวใดพี่น้องก็บอกกันแหน่ เบิ่งแล้วรวยเหลียวไปทางใดเห็นแต่เลข 5 คือจั่ง 5 นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เหลียวไปหม่องใดก็เห็นแต่ 5 พี่น้องเห็นคือกันบ่ พระอาจารย์เพิ่นว่าหม่องนี้เป็นทางขึ้นลงของปู่พญานาคเพิ่น อันนี้ล่ะพวงมาลัยที่แอดเคยเอามาไหว้ปู่พี่น้อง แอดเคยเอามาไหว้ปู่เทื่อหนึ่งอยู่ พี่น้องเห็นเป็นตัวใด เห็นคือกันบ่ แอดเห็น 3 กับ 5 ดิพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่น เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปทางใดก็เห็นแต่ 5 เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ปู่คะ ลูกก็เห็นอยู่ เห็นแต่ 3 กับ 5 แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่น มื้อแลงให้ปู่ไปเขียนบอกลูกคือเก่าเด้อปู่เด้อค่ะ เขียนบอกเป็นโตโลดเด้อค่ะปู่ บ่ต้องเขียนเป็นปริศนาดอก ลูกบ่เก่งค่ะ ลูกเป็นคนปึก ให้ปู่ไปเขียนให้โลดค่ะ ตัวใดที่มันสิออก ไปย้ำให้ลูกเห็นคักๆโลดปู่ค่ะ ไปเขียนตัวแดงจึ่งขึ่งโลด พี่น้อง ปู่คะ <laughs> โอ้ย บอกผิดปู่ ขอโทษค่ะ ไปเขียนให้ลูกเห็นโลดค่ะปู่ ลูกเห็นแต่ 5 5 กับ 3 นี่แหละ ลูกก็บ่แน่ใจว่ามันสิแม่นบ่แม่น ปู่ให้ไปเขียนไปบอก ไปเขียนเป็นโตโลดเด้อค่ะปู่เด้อ ไปเข้าฝันเขียนเป็นโตโลดค่ะ มื้อแลงนี่เนาะค่ะปู่เนาะ อัดก็แฮงบ่มี เบี้ยก็แฮงน้อยแล้วปู่เอ้ย เอาปู่ ลูกสิเมือบ้านแล้วเด้บัดนี้ปู่คะ อันมื้อแลงให้ปู่ไปเข้าฝันบอกคือเก่าน่ะเด้อปู่เด้อ ไปเขียนบอกเป็นโตโลดเด้อค่ะ สาธุปู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาพี่น้อง บัดนี้ก็แอดก็สิพาเมือบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งว่ามื้อแลงปู่ลาวสิไปบอกตัวใดหรือว่าจั่งใดเนาะ แอดสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ พี่น้องคะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางเลขจอมปลวกปู่พญานาคนะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ แอดเห็น 35 แล้วก็ 35 แล้วก็ 65 เด้อพี่น้องเด้อ แอดเห็น 35 กับ 65 พี่น้องเห็นเป็นตัวใด คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ 35 กับ 65 นะคะ ที่เบิ่งแล้วรวยเห็นนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ที่เบิ่งแล้วรวยพาพี่น้องไปส่องเลขจอมปลวกพญานาคนะคะ พี่น้องคะ ถ้าฟังเบิ่งว่าคืนนี้เบิ่งแล้วรวยสิฝันอันใดบ่นะคะ พี่น้องคะ ถ้าฝันอันใดหรือว่าบ่ฝันอันใด มื้อเช้าแอดสิมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะ พี่น้องคะ แอดเคยพาพี่น้องไปส่องแล้ว ของงวดมื้อวันที่ 2 มกรานะคะ พี่น้องคะ แอดไปส่องสิล่ะพี่น้องคะ มันได้หลายคู่เนาะ งวดนั้นได้ประมาณสามคู่หรือสี่คู่แล้วพี่น้อง แอดก็เลยบอกกับปู่ว่ามัน แอดก็บ่แน่ใจว่าที่แอดเห็นเนี่ยมันถูกต้องแม่นบ่ ให้ปู่มาเข้าฝันบอก พี่น้องคะ ตกยามมื้อคืนนะคะ คือจั่งแอดไปมาตอนมื้อนี้นะคะ ตกยามคืนแอดก็ฝันเห็น 60 เพิ่นเขียนไว้อยู่ในขี้ดินนะคะ 60 งวดนั้นมันออก 06 เนาะค่ะ ไปพี่น้องคะ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยงวดนั้นก็เข้าอยู่วันที่ 2 มกราคมนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ถ้าฟังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ คืนนี้เบิ่งแล้วรวยสิฝันอันใดบ่นะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามเอาไว้ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบิ่งแล้วรวยนะคะ ที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆ นำแนวทางใหม่ๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาพี่น้อง มื้อนี้นะคะ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะ เลขจอมปลวกปู่พญานาคนะคะ มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี